เอาสำบายดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักสู่ขู่สู่คนครับ เอายามค่ำๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชคชยากรสิบล้อดินด่วน เหมือนเดิมเหมือนเคยครับเอา เบิ่งภาพ ตะเวนกำลังสิตกดินครับ อยู่ที่การทำงานของเฮาครับบัดนี้ อ่าหลังจาก ฝนตกหนักครับสองมือซ้อนครับ เอาให้เบิ่งบรรยากาศครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับบาดนี้ อยู่กับเจ้า เอส เอ็ม ครับแต่งขอบ เอา ของเฮากับสิบ่งามปานใดครับ เพราะว่า <laughs> มันล่ำเข้ามา ปกติมันอยู่นี่ครับอยู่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 หลักสี่ครับ โซเฟอร์ตักดินออกหลายโพด เอา บ่ว่ากันครับปากกว้างบ่เป็นหยังครับ คนมาใส่มองครับหลักมองครับหลักมองน้ำแน่ เอา เบิ่งเบิ่งตะเวนที่ตกดินครับ เอฟ ซี บัน เอากะสิย้อนแสงแหน่จักหน่อยครับอ๋อโอ้ยสุดยอดสุดยอด เอา ก่อนคำครับ เสร็จ คือสิแมนสิเป็นการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับบาดนี้ เอา ซาบ่เป็นการนานบ่เป็นประโยชน์ครับ เฮ็ดโดนเบิดน้ำมันหลาย เอา น้ำมันราคาแพงค่าแรงก็ยังซ้ำเก่าเพิ่นว่า เอา น้องของเฮาครับนี่ งานครับงาน เขาเอิ้นว่าเป็นงานโครงสร้างว่าซั่นงานขุดลอก <laughs> เงินประกันงานสองปีว่าซั่นโอ้ยเงินหลาย อีพ่ออีแม่เอ้ย บาดงานลูกหลังเงินประกันงานบัดหกเดือนบาดนี้อ้าวแบบใด เพิ่นเอาใส่แล้วครับมาคำนวณใส่มาวัดกันแล้วครับ เอา สูงเขาก็เฮ็ดไปตามสูงครับ โซเฟอร์ <laughs> โซเฟอร์เพิ่นจักโอ้ยแบบใดเนาะสูงมันก็บ่ เอาบ่เป็นหยังครับ ความเลิกได้ครับนี่ รับประกันได้ครับลงมาวัดเลย สองเมตรห้าสิบครับปกติ วัดเอาในน้ำนี่ครับนี่มันยังชัดเจนครับนี่ในน้ำ ลำดับเพิ่นให้ถัวเฉลี่ยครับประมาณสองเมตรครับ อันนี้เฮาบ่ให้ถัวเฉลี่ยเลยครับนี่สองเมตรห้าสิบนี่ ขันบ่ได้ให้ปาดคอเลยครับนี่ เอาวัดจังไรก็เกินครับนี่ น้ำเอาระดับน้ำเป็นเกณฑ์เลยครับบ่ต้อง บ่ต้องพูดถึงว่าคุณเลิกคุณตื้นครับคุณหน่อยคุณหลายครับ เอาของเฮาเป็นที่ชัดเจนครับบาดนี้ เอา เบิ่ง เอฟ ซี พุ่นเจ้ใหญ่เพิ่นก็มาคุมงานโอ้ คุมงานโดยตนเองพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอา บ่ชัดปานใดล่ะครับเอา <laughs> เอา หลักมองเลย เอฟ ซี นี่มาบังอยู่นี่หลักมองโอ้หยับออกก่อน เอา อยู่ใกล้ๆไอ้พุ่นก็สิเปิดให้น้ำลงครับบาดนี้ โอ้นเห็นบ่ครับพุ่น เอ้ยน้ำไหลถาดถาด เอา เป็นอันเสร็จสิ้นครับ <laughs> นั่น แขกไปไทยมาครับเพิ่นก็ยินดียินยอเพิ่นก็ อันนี้ครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ เพิ่นทักทายด้วยครับเพิ่นดีใจครับ ทีมงานเฮาคุณภาพเฮ็ดงานออกมา <laughs> ขุดลอก ขุดลอกลำห้วยลำหองครับมีน้ำใช้เลยครับขุดแล้วก็มีน้ำใช้ สุดยอดครับ หาหาบริษัทใดเฮ็ดนำยากครับ <laughs> เอา เบิ่งเอาครับเนี่ย โอ้นี่แหม รายการครับรายการเอาย่างเบิ่งย่างเบิ่ง งามปานหยังครับ เหลืออีก ประมาณห้าสิบเซนครับ ห้าสิบเซนก็สิอ่าคือสิไหลออกครับน้ำก็ได้ มุมนี้มุมที่ต่ำที่สุดครับนี่ มุมที่ต่ำที่สุดครับมือ ประมาณบ่ายสองโมงครับนี่ เพิ่นมาใส่มวงครับได้ขี่กระติกลงแล้วครับนี่เอา สุดยอดความอลังการครับบาดนี้ เอา ลูกน้องเพิ่นก็เฮ็ดดีดีครับมื้อนี้ เฮ็ดดีเฮ็ดงามเฮ็ดโอ้ยตะอ่อนซอน เอา มันเป็นนิสัยครับมันเป็นนิสัยของเพิ่น เฮ็ดงานขี้ร้ายบ่เป็นพุ่นน่ะเจ้เพิ่นก็ค้ำเอวสองอันเพิ่นเด้เบิ่ง เอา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  เป็นจั่งใดน้อ ผ่านอยู่บ่ผ่านอยู่บ่ตรวจงานนั่น เอา เอารถลากเข้ามาแล้วครับ เอา มื้อนี้เฮากะ สิเอารถเข้าจอดอู่ครับ จอดอู่ครับก็บอกโซเฟอร์เพิ่นก็สิไป ไถนาหุดตกกล้าครับบาดเหนียว กะเป็นเป็นงานอดิเรกเขาเป็นงานประจำของเพิ่นครับ งานอดิเรกคือขับรถรับจ้างครับ อยู่บ้านอยู่ซองก็ต้องมีข้าวมีน้ำกินครับบาดนี้ ปาลูกปาเมียไว้ก็ต้องมีข้าวครับมีข้าวมีน้ำไว้ เพิ่นก็มาหาเงินครับ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ขึ้นอยู่กับเฒ่าแก่ครับ เอา เอาเว้าเรื่องข้าวครับเว้าเรื่องข้าวบาดนี้ ทีมงานเฮาครับเบิดเดือนละหกสอบครับหกสอบปุ๋ยครับ เอา ก็ให้ ทีมละสาม สามสอบต่อเดือนครับก็ถือว่าประหยัดครับ เพราะว่าในการทำงานครับต้อง การทำงานก็ต้องมีการกินครับกินน้อยกินหลายก็ว่ากันไปแต่ว่าต้องกินครับ เฮาก็สิเฮ็ดนาครับนาเฮาก็ เฮ็ดครับก็เฮ็ดไว้ ก็บ่ได้หลายครับ ปีละร้อยสองร้อยสอบนี่ละ ปีมันหมานก็สามร้อยครับ ปีมันบ่หมานก็สองร้อยครับเพราะว่าข้าวเป็นข้าวหว่านครับหญ้าสิหลายแหน่จักหน่อย อัน แต่ละปีก็คันยามปลาลงน้ำลงก็เฮาก็ไปถ่าย เฮาก็ไปเบิ่งครับมีลีเด้อครับกินปลาแล้วปลาซิว ปลาใหญ่บ่มีหรอกครับมันแล่นขึ้นเบิด <laughs> เอา อยู่นี่ครับ มื้อน้ำฝนมาที่แรกครับเพิ่นได้ผู้ละของละของครับนี่ เอา เฮาก็ได้ตั้งแต่ เหลียวเบิ่งครับเพราะว่าเฮา หว่านแหบ่เป็นครับเว้าง่ายๆโลดหว่านแหบ่เป็นหากินบ่เป็นครับ ก็ไคแหน่แต่หนองคันห่มไปซั้นล่ะ พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เฮ็ดแนวอื่นก็บ่คือละ <laughs> อืม โอ้เอาละเอาละคักแล้วคักแล้วบาดนี้ อืมจะแม่นรีดคักเนาะอีพ่อกูนี่เนาะ <laughs> เออเอาแล้วฝนสิตกซะมันอยู่ดอกก็สิ มันก็สิเสียรูปอยู่ดอก เอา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 การอยู่การกินครับข้าวน้ำซ้ำปลากะอาหารกะ มันก็สิเป็นอาหารประเภทตลาดซะครับส่วนมากครับ โดนโดนอาหารพื้นบ้านครับอยู่ในตลาดเพิ่นจั่งสิเอามาขาย ซื้อกับข้าวกับน้ำมาให้ลูกน้องกิน อ่ะซื้อเนื้อซื้อ ไข่กะ เดือนละประมาณสามเที่ยครับ อ่าสุดละกิโลกิโลครับให้เพิ่นซอยจุกินแซ่บๆเพิ่นเห็นนั่นบ่าวเฒ่ากินเป็นตาแซ่บเพิ่นก็อยากครับอัน โดนโดนก็กินเที่ยหนึ่งครับ โอ้ยเพิ่นแซ่บกว่าบ่าวเฒ่าพู้นเด้ออยู่นี่เพราะว่าเพิ่นมียาธาตุ <laughs> อยู่นี่กินยาธาตุตลอดครับ ยาธาตุนักเลง เอาเบิ่งกันครับบาดนี้เรียบร้อยครับนี่ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ทีมงานคุณภาพอยู่แล้วเฮาเฮ็ดงานครับไว้รับไว้วางใจครับองค์การบริหารส่วนตำบลครับ อ้าวตำบลใดก็บ่บอกชื่อเพิ่นละ งานคือเงินเงินคืองานเฮาเฮ็ดเรื่องงาน บ่มีเว้นมื้อคืนครับย้านฝนตกครับในที่สุดก็ตกหำเฮาจนได้ครับ เอาเข้าสู่ฤดูฝนแล้วครับเฮ็ดจั่งใดก็บาบ่อยู่หรอกครับบาฟ้าบาฝนคันบาฟ้าบาฝนได้บ่เป็นผู้จั่งซี้ครับ อาจสิเหลี่ยมสีทองเบิดโตก็ได้ครับคันบาฟ้าบาฝนได้ <laughs> แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอก <laughs> เอาอยู่ดีมีแฮงครับ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับ คนบ่มีลาภเป็นโรคอะคนบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐโอ้ยก็ยังเว้าผิดอยู่สิอวยพรก็ได้ เอาเงินแสนอย่าได้ขาดบ้านเงินล้านอย่าได้ขาดกระเป๋าครับ เอฟ ซี บาทนี้ นอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินหมื่นเจ้าหายไปครับ ให้เงินแสนเงินล้านครับ มาแทนที่เงินหมื่นอยู่ในกระเป๋าเจ้า เอาสู่ขู่สู่คนครับบ่สมพอได้ไก่ได้หลายๆครับอยู่ดีมีแฮงครับสำบายดีครับ